หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใส ประโยคเชยๆแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจริง ยิ่งในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยเรื่องชวนเครียดต่างๆ เสียงหัวเราะนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยเยียวยาจิตใจของเราให้ดีขึ้นได้ในฉับพลัน จะช่วยได้จริงไหม แล้วมีวิธีการอย่างไร ค้นหาคำตอบได้จาก EP นี้เลยค่ะ
You're listening to ACAD Talks by PBRU Podcast.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ A Cat Talk at PBRU กับรูปแบบการแนะนำความรู้เทคนิคต่างๆที่เป็นประโยชน์และช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของทุกท่านในรูปแบบพอดแคสต์ฟังสบายย่อยง่ายแต่ให้ความรู้แน่นๆจากสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีกันค่ะ คุณรู้หรือไม่ เสียงหัวเราะแบ่งออกเป็น2ประเภท นอกจากจะเป็นการหัวเราะตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นการแสดงอารมณ์ของคนทั่วไป เมื่อเจอเรื่องตลกหรือสิ่งที่น่าขำขัน เกิดขึ้นเป็นปกติในชีวิตประจำวันของเราแล้ว ยังมีการหัวเราะอีกหนึ่งประเภทนะคะ ที่สามารถเยียวยา และยังช่วยรักษาอาการของโรคบางอย่างได้ นั่นก็คือการหัวเราะบำบัดค่ะ หัวเราะบำบัดคือการใช้เสียงหัวเราะเป็นเครื่องมือสำหรับรักษาและบำบัดจิตใจ มักจะถูกใช้กับผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า หรือมีภาวะเครียด อาจมีการใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การดูคลิปวิดีโอ หรือการแสดงละครที่มีการสร้างความขำขัน การฝึกหัวเราะ การใช้เกมและกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้เกิดการหัวเราะขึ้นได้ค่ะคราวนี้เรามาฟังประโยชน์ของการหัวเราะกันบ้างนะคะ รับรองว่าถ้าฟังจบทุกคนจะต้องลุกขึ้นมาหัวเราะคนเดียวแน่นอน แต่ก่อนจะออกไปหัวเราะ คุณผู้ฟังลองมองไปรอบๆตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวคนข้างๆคุณผู้ฟังอาจจะตกใจได้ค่ะ 5 ประโยชน์ของการหัวเราะบำบัด ประโยชน์ข้อที่ 1 ลดความเครียด เพราะการหัวเราะจะทำให้คอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดลดลง และช่วยเพิ่มเอนโดรฟิน คือสารแห่งความสุขนั่นเองค่ะ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ข้อที่ 2 คือ ช่วยสร้างพลังงานบวก ไม่ใช่ไปบวกกับใครนะคะ เพราะการหัวเราะเป็นวิธีที่ดีในการสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง รวมไปถึงช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของคนรอบข้างคุณได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 3 ช่วยให้ผิวพรรณดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของใบหน้า ในข้อนี้สาวๆ หลายคนอาจจะชื่นชอบนะคะ เพราะเมื่อเราหัวเราะกล้ามเนื้อบนใบหน้าก็จะขยับไปมา ส่งผลต่อระบบการไหลเวียนเลือดในร่างกายเรา แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งขึ้นมาได้ค่ะ สังเกตนะคะ คนที่หัวเราะแบบหัวเราะเยอะๆ บางทีหัวเราะจนหน้าแดงนั่นแหละค่ะ เลือดกำลังสูบฉีดอยู่ภายในร่างกายของเรานั่นเอง ประโยชน์ข้อที่ 4 ช่วยในด้านระบบหายใจ เนื่องจากว่าเวลาที่เราหัวเราะ หรือระหว่างที่เราหัวเราะ ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนถ่ายออกซิเจน เมื่อร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้น จึงมีส่วนช่วยในการป้องกันโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้หอบหืด โรคปอดเป็นต้นค่ะ และก็มาถึงประโยชน์ข้อสุดท้ายนั่นก็คือข้อที่ 5 นะคะ จะช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารนั่นเอง เหมาะกับคนที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย หรือแม้แต่มีอาการท้องผูกก็ช่วยได้ค่ะ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะการหัวเราะจะทำให้อวัยวะภายในช่องท้องขยับเหมือนกันค่ะ เหมือนได้บริหารลำไส้ตับไตกระเพาะ ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีมากขึ้น และนำมาซึ่งระบบการขับถ่ายที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน อย่าลืมมองหาเรื่องเล็กๆ ที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับเราในทุกวัน แต่ถ้าวันไหนคุณผู้ฟังรู้สึกไม่ไหวจะหัวเราะจริงๆ ลองใช้เทคนิคหัวเราะบำบัดดูได้นะคะ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเจอปัญหาอะไร เรียนหนัก ทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ไม่ทัน เสนองานลูกค้าไม่ผ่าน ทะเลาะกับแฟนหุ้นตก เจ้านายสั่งงานตอนเย็น ถูกเพื่อนนินทา และป้าข้างบ้านชอบถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน ข้อสุดท้ายนี้น่าจะเจ็บสุดค่ะ <laughs> จะเจอปัญหาอะไร อย่าปล่อยให้ตัวเองเครียดจนเกินไป มาหัวเราะกันดีกว่าค่ะ เพราะการหัวเราะมีประโยชน์มากกว่าที่คิด และหากคุณผู้ฟังชอบสาระประโยชน์ฉบับย่อยง่ายฟังสบายแบบนี้ สามารถกดติดตามเราได้ค่ะ หรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเสนอแนะ เรื่องราวสาระประโยชน์ใดๆ ที่ต้องการให้เราเล่าให้ฟัง ก็เสนอมาได้เช่นกันในช่องคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง แล้ววันนี้คุณผู้ฟังหัวเราะหรือยังคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันของคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะและหากคุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาตนเอง มาสมัครเรียนกับเราเพื่อโอกาสแห่งความสำเร็จที่คุณสร้างได้จากการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดที่เพจ PBRU Lifelong Learning กันนะคะ เพราะความรู้คืออาวุธที่สำคัญที่จะทำให้คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกในโลกยุคใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม